ตือนภัยกันไปแล้วพาคุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์มาดูความหวานไม่หยุดกันบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ
สำหรับคู่รักคู่ใหม่ของวงการบันเทิงของเรานะหนุ่มแม็ค
อื ม
วีรคณิศและสาววิววรรณร
โอ้โฮ
ทบอกเลยว่าช่วงเนี้ยหวานไม่หยุดเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยเขาใส่เสื้อธรรมดาไม่ได้นะ
ทำไมคะ
เสื้อคู
ต้องใส่เสื้อคู่เต้าอั้นคุณผู้ชมค่ะล่าสุดเราเจอตัวสาววิวนะความรักมันกลืนกินเข้าไปจนทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นสีชมพูไปหมดแล้วหรือเปล่าดูหน้าชีสิ
่ เออ อ้อ
สาววิวรีบตอบเลยนะคะว่าจริงๆเนี่ยทริปเจแปนทริปญี่ปุ่นที่ไปกันมาเนี่ย
ค่ะ
เขาไปพักผ่อนกันชิลๆสองอาทิตย์คืออย่างนี้ตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยเขายังไม่ได้พักกันเลยและสิ่งที่ได้กลับมาเมืองไทยคืออะไรรู้ไหมจ๊ะ
อะไรเอ่ย
อะไรคะ
น้ำหนักจ้ะ
อ๋อเอ็นด
น้ำหนักพุ่งไมู่หยุดเพราะอะไรไปเที่ยวทั้งทีมันก็ต้องกินมันก็ต้อง
ค่ะ
enjoy eating ใช่ไหมล่ะ
เอ อญี่ปุ่นของอร่อยเยอะ
อืม โอ
ใช่แล้วห้นุ่มแม็กเองเขาก็จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินหรือว่า plan การเที่ยว
อ้อ
สาววิวเผยความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะว่าตอนนี้ทั้งคู่คบกันได้ห้าเดือนแล้วนะ
ค่ะ
หนุ่มแม็กดูแลดีมากใส่ใจทุกรายละเอียดความรักครั้งนี้แฮปปี้สุดๆแฮปปี้ถึงขนาดที่ว่าวาง
อืม
plan เรื่องแต่งงานในอนาคตไว้ในหัวแล้วเหมือนกันนะจ๊ะเพราะว่าด้วยวัยของทั้งสองคนมันก็ถึงเวลาแล้ววะเนาะ
เฮ้ย ค่ะ
ซึ่งเขาก็ไม่ได้คิดจะคบกันแบบเล่นๆอะจะจริงจังแค่ไหนลองไปฟังเสียงน้องวิวกันดูค่ะ
อืม
<chuckles> ก็อยู่ที่ไหนก็คลั่งค่ะ อา ไม่ใช่ ก็ ก็มีความสุขไป แล้วจริง ๆ เราก็คุย ๆ กันไว้อยู่แล้ว คือด้วยวัย มัน มันก็เลยรู้สึกว่า เออ แต่ละวัน แต่ละช่วงเวลา แต่ละวันที่ผ่านไปมันก็สำคัญน่ะ มันแบบไม่ได้ว่ามาคบกันเล่น ๆ อยู่แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ วิวว่ามัน ตอนนี้คือดูความพร้อมกัน คือทำงาน มันก็ทำงานเก็บเงิน มันเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะ มันก็คงมีคนที่เร็ว แล้วก็ยังคบกันอยู่ หนูมองว่าช่วงระยะเวลามันไม่สำคัญเท่าแบบความเข้าใจกันจริง ๆ บางที บางทีแบบช่วงระยะเวลานาน ๆ มันก็ไม่ได้การันตีเราว่ามันจะอยู่มั่นคงแค่ไหน อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า อะ ถ้ายังเข้าใจแล้วก็มีเรื่องอะไรที่รับฟังพูดกันตรง ๆ ตลอด อย่างเงี้ย วิวว่ามัน แล้วก็รักษาน้ำใจกันไป มันก็ค่อนข้างที่แบบจะมั่นคงในความรู้สึกเลยค่ะ
อืม
อันนี้เรื่องจริงนะบางคนเนี่ยคบกันมาตั้งนานแต่ไม่มีความ
ค่ะ
อืม
เข้าใจสุดท้ายความรั่กมันก็ไปไม่รอดแต่เนี่ยคบกันมาห้าเดือนแต่ทุกอย่างลงล็อกลงตัวหมดเลย
ใช อืม ค่ะ อืม
เรื่องเวลาบางทีเราก็ไปตัดสินเขาไม่ได้ว่าใครเร็วใครช้าแล้วมันจะดีกว่ากัน
นะอืม
จริงถูก
นี่พาดพิงไปถึงแม่ดิฉันนะ
ทำไม
ฮะ
คุณแม่กับคุณพ่อดิฉันเจอกันหนึ่งอาทิตย์แล้วแต่งงาน
คะ? อ้าวเหรอโอ้โฮ แล้ว
ว้าว
อยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้
อยู่ โอ้โฮสุดยอดเลย
เฮ้ ย
สี่ห้าสิบปี
เออ
เห็นไหมเห็นไหมดู
ค่ะ
ใช่
ไว้
อ่ะ
อืม
ก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมเนาะบุญพาวาสนาส่งพรหมลิขิตอะไรก็ว่ากันไป่นะ
ค่ะ เออใช
จริง
เอามา